เรียนเชิญพี่น้อง มาด้านนอกเพื่อจัดแถวนะครับองค์หลวงปู่ จะออกรับการบิณฑบาต รอบเจดีย์นะครับส่วนหลวงองค์หลวงปู่ถนอมจะ แยกจากเจดีย์แล้วเลี้ยวขวานะครับพี่น้องมาทางด้าน ทางด้านทิศเหนือนะครับของบริเวณที่พี่น้องนั่งนะครับ แบ่งเป็นสองสายนะครับ องค์หลวงปู่พระราชพัชรยานมุนีนะครับ จะออกรับการบิณฑบาต รอบเจดีย์ มหาวีราจริยานุสรณ์นะครับนำเรียนพี่น้องให้รับทราบครับ พี่น้องสังเกตครับกรณีพี่น้องเดินออกจาก เจดีย์แล้วนะครับให้พี่น้องเลี้ยวขวาครับพี่น้องที่เคารพครับพี่น้องที่มาร่วมทำบุญตักบาตรนะครับให้เลี้ยวขวานะครับเพื่อ ตั้งเป็นแถวนะครับรอรับ พระคุณเจ้า ในการออกรับบิณฑบาตนะครับ อีกส่วนหนึ่งจะอยู่ภายในรอบบริเวณเจดีย์นะครับ